ทองคำดูเหมือนว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่จังหวะนี้เนี่ยมีเม็ดเงินไหลเข้าไปมากก่อนที่จะมาลงในวันนี้คุณจิติมองสถานการณ์ราคาทองคำตอนนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ยังคาดการณ์ว่าหลายๆประเทศนี่ธนาคารกลางยังสนใจสำรองทองคำเพิ่มขึ้น เพราะว่านโยบายทรัมป์นี่หลายๆอย่างเขายังกังวลอยู่
แบบนี้จะมีผลกดดันราคาทองคำหรือเปล่าคะถ้าสงครามการค้าไม่ได้รุนแรงมากแล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบกับเรื่องของความเสี่ยงกับภาพของดอลลาร์มากนัก
ถ้าสงครามการค้ามันก็อาจจะทำให้ดอลลาร์มันจะอ่อนค่าลงไป ดอลลาร์อ่อนค่าทองคำมันก็ต้องสวนทางอยู่แล้ว
คุณจิติคะทองคำถอยลงมาณตอนนี้แต่ว่าตลอดทั้งสัปดาห์เราก็เห็นยืนได้อย่างแข็งแกร่งคือแทบจะเป็นสินทรัพย์ที่แข็งแกร่งที่สุดละนะคะในช่วงที่โลกปั่นป่วนมากจากทั้งเรื่องสงครามการค้าในช่วงกลางสัปดาห์นี้ถอยไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เห็นความปั่นป่วนในทำเนียบขาวระหว่างการเจรจาระหว่างคุณทรัมป์แล้วก็คุณเซเลนสกี้นะคะสงครามการค้าก็เดือดสงครามในรัสเซียยูเครนที่บอกว่าจะจบง่ายๆมันก็ไม่จบนะคะทองคำดูเหมือนว่าเป็น สินทรัพย์ปลอดภัยที่จังหวะนี้เนี่ยมีเม็ดเงินไหลเข้าไปมากก่อนที่จะมาลงในวันนี้นะคะคุณจิติมองสถานการณ์ราคาทองคำตอนนี้ยังไงบ้างคะกับปัจจัยที่ค่อนข้างผันผวนทั้งสองเรื่องเลยค่ะ
ครับก็ก็ยังคิดว่าคงผันผวนอยู่เพราะว่านโยบายของทรัมป์นี่หลายๆเรื่องก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ ก็อย่างที่ สงคราม การค้านะครับเรื่องระบบ ภาษีนะครับแต่จีนก็ประกาศแล้วว่าจะโต้ตอบกันแต่ทีนี้อย่างที่ว่า ทาง แคนาดาทางนู้นก็ยังผ่อนปลนนะเห็นบอกว่ารถยนต์จะยกให้เรือนหนึ่งแต่ยังไม่ต้องเก็บภาษีนะครับแต่ผมว่านโยบายทรัมป์นี่หลายๆเรื่องก็ยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ราคาทองอาจจะผันผวนก็ดูสังเกตว่าสองวันนี้ราคาทอง ก็อย่างวันนี้ก็ลงมาต่ำกว่า สองพันเก้าร้อย เหรียญแต่ขณะเดียวกัน เงินบาทเราก็แข็งค่าลงน่าจะอ่อนค่าลงมานะครับก็ยังคาดการณ์ว่า หลายๆ ประเทศนี่ธนาคารยัง ธนาคารกลางยังสนใจสำรองทองคำเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่านโยบายทรัมป์นี่หลายๆอย่างเขายังกังวลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนี่มองว่า เอ่อก็ต้องรู้ว่า เอ่อ การรบกันของยูเครนรัสเซียตอนนี้อาจจะยืดเยื้อขยายเวลาออกไปหน่อยตอนนั้นช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วยังไม่ทะเลาะกันก็ยังมองว่าน่าจะคลี่คลายตอนนี้ก็ยังยังยืดเยื้อต่อไปอีกนะครับผมว่า
ค่ะ
ผมว่าการคุยกันคิดว่าคงไม่ใช่จบง่ายๆนะครับ แต่ก็มองว่าการกลับขึ้นภาษีทำให้ผู้บริโภคภายในประเทศของสหรัฐนี่มันก็เป็นภาระให้กับผู้บริโภคนะครับเพราะว่าหุ้นอาจจะมีปัญหาโลนด้าอาจจะอ่อนค่านะครับเพราะฉะนั้นมองว่าช่วงนี้อาจจะต้องติดตามสักระยะหนึ่ง มองว่า แนวรับแนวตั้งอาจจะที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า แต่หลายครั้งหลายรอบที่ผ่านไป ยี่สิบห้า แล้วก็ลงมานะครับยังไม่ผ่าน ก็ต้องรูรู รูกันอีกทีผมผมผมยังมองว่า ระยะต่อไปนี่ ธนาคารกลางของหลายๆประเทศคงจะมีนโยบายจะสำรองทองคำเพิ่มขึ้นนะครับ